สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ เข้าสู่สัปดาห์สิ้นเดือนและสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับสัปดาห์นี้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เฟซ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ ติดตามกดติดตามให้ดีๆนะ เดี๋ยวผมจะมี อ่าทริปอยู่ทริปหนึ่งที่ผมไปทำบุญมา ยังไงก็ไปดูแล้วกันว่าเออว่าทำบุญอะไรยังไงให้เฮงปังๆก็ติดตามกันแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นของชาววันพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดีนะครับผมตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะชาววันพุธกลางคืนก่อนละกันนะครับ ตั้งจิตนะสัปดาห์สิ้นเดือนว่าเป็นยังไงบ้าง พุธกลางคืนสัปดาห์นี้ให้ระวังการมีปากเสียงหรือการทะเลาะวิวาทหงุดหงิดใจหรือการทำงานแล้วคุณไม่สบอารมณ์ใช้คำนี้เลย หนักใจกังวลใจอุปสรรคเยอะเหลือเกิน นะถ้าคุณผู้หญิงจับได้เนี่ย สำหรับชาวพุธพุธกลางคืนนะคุณทำงานเหนื่อยยิ่งกว่าผู้ชายอีกในสัปดาห์นี้ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ช่วงเนี้ยมีเงินมาใจออกตลอดใจนี่อยากจะหาเงินเยอะๆคิดเรื่องการเงินบางครั้งคุณก็รักความสันโดษโลกส่วนตัวสูงในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าคุณสมัครงานเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือคุณได้รับมอบหมายอะไรบางอย่างไพ่ The Act of War หมายถึงว่าการช่วงชิงแข่งขันการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรก็ตามใครได้ไพ่ใบนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะไม่พลาดหรือมีปัญหาก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองด้วยเช่นกันนะอันนี้สำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับดูซิว่าชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้าง พฤหัสบดีช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจนะครับปัญหารอบด้านจุกจิกปัญหาเกิดจากคนอื่นทั้งนั้นนะเก็บคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มหรือคิดอะไรบางอย่าง ตรงนี้คิดหาเงินเนาะกว่าจะได้เงินมาก็แอบเหนื่อยเหมือนกันแต่ถามว่ายังได้ไหมยังได้เรื่อยๆนะเรื่องการเงินของคุณชาววันพฤหัสบดี แต่คุณจะได้อะไรแบบฉิวเฉียดนะตอนแรกคิดว่าโอ้คงจะไม่ได้หรอกเส้นยาแดงผ่าแปด ทำอะไรได้วินาทีสุดท้ายคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายมันจะได้ชาววันวันพฤหัสนะครับตั้งตารอเลยนะครับสิ่งที่คุณคาดว่าคงไม่ทันคงไม่ได้ตามเป้าหรือไม่ได้ตามยอดสุดท้ายคุณได้แต่ให้ระวังนะครับโดนใส่ร้ายป้ายสีกลโกงหวยหุ้นอบายมุขเหล้าสุราบุหรี่และคำว่ารักซ้อนก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะครับผมแต่ส่วนเรื่องอะไรที่เรากำลังรอนะผมขอบอกเลยได้แน่ๆ